หลังจากเทศบาลตำบลราไวย์นะครับได้ทำการปิดชายหาด ทั้งหมดในพื้นที่ของราไวย์ ตาม หนังสือสั่งการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ไปดับมาแล้วนายก
หืม
ไป
น่าจะดับมาแล้ว
แจ้งมาเจ้าเราไปบ้องมันก่อนมันก็เดี๋ยวฟังดีนะ
หลังจากที่เทศบาลตำบลราไวย์ ได้ปิดชายหาดทั้งหมดในพื้นที่ของตำบลราไวย์ ซึ่งชายหาดในวันนี้นะครับ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยว มานอนอาบแดดอยู่เหมือนปกติ ก็ได้รับความร่วมมือ จากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ยังมีเจ้าที่ lifeguard นะครับคอย ประจำจุดดูแล นะครับ อยู่ตลอดเวลาเช่นกัน ยังมีเจ้าที่ lifeguard นะครับ ครับนี่ก็เป็น ทางเข้าหาดในหานนะครับ ด้านฝั่งของเขาแดง ก็จะมี แผงเหล็กนะครับกั้นเอาไว้ แล้วก็จะมีเจ้าที่ lifeguard คอย ประชาสัมพันธ์ บอกให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ทราบถึง การปิดชายหาดนะครับในช่วงของ โควิดกำลังระบาด หาดในหานนะครับถ่ายจากภาพมุมสูง จะเห็นว่าหลังจากเทศบาลตำบลราไวย์ ได้ ปิด การใช้ ชายหาดพื้นที่สาธารณะนั้น ชายหาดก็วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี หาดทรายน้ำใส